ก็จะเป็นคอร์ด ถ้าเป็น คีย์นะครับแคนคีย์ A minor ทางใหญ่ ก็จะเป็น เสียง A minor นะครับแต่ถ้าเป็น D minor นะครับก็จะประกอบด้วยโน้ต ลาโดมีเช่นเดียวกัน นะลา โด ลาโดมี นั่นก็คือ ตัวที่หกนั่นนั่นก็คือตัวที่หกนะครับ คีย์ D minor เนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะประกอบไปด้วยโดเสียง F G นะครับ F G A B C D ตัวที่หกเนี่ย D minor นะครับ อ่า อ่า ตัวที่หนึ่งก็จะเป็น F นะครับแต่เขาจะเรียกแคนลายเนี่ย ถ้าเป็นลายใหญ่ ลายใหญ่ก็คือมันก็จะเป็น D minor แต่ถ้าเป็น คีย์ A minor ตัวโดมันก็จะเป็นตัว C นะครับ C D E F G A นะครับซึ่งเป็นตัวที่หก นะครับ เขาเรียกว่า relative key กันนะครับมันเป็นเครือญาติ ทางคอร์ดนะครับเมื่อมี C มันก็ต้องมีตัว A minor มี F ก็ต้องมี D minor นะครับนั่นคือตัวที่หก นะ แต่แคนเนี่ยเขาจะนับเป็นลายใหญ่นะครับเช่น กด เสียงโดจะเป็น C แต่กดเสียงลา มันก็จะเป็น A นะครับซึ่งเรียกว่า แคนคีย์ A minor นะครับ อย่างอันเนี้ย ถ้ากดโด นะครับจะเป็น F ถ้ากดเสียงลา ก็จะเป็น เสียง D minor นะครับ F G A B C D ตัวที่หกนะครับตัวถ้าเป็น B ก็ต้องเป็น B flat ตัว F G A B ตัวที่สี่เสียงฟาก็คือตัว B flat นั่นเองนะครับ